WONDARA The Power of Flower Immersive Exhibition แลนด์มาร์คท่องเที่ยวแห่งใหม่จังหวัดระยอง เปิดให้เข้าชมเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ WONDARA The Power of Flower Immersive Exhibition แลนด์มาร์คท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดระยอง จัดเต็มให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับประสบการณ์ สี่ มิติแสงสีเสียงและกลิ่นในธีม Hope ดอกไม้แห่งความหวัง มาพร้อม ห้า โซนพิเศษ สิบเอ็ด ไฮไลท์สุดว้าว ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมจำนวนมาก ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาด Seed of Future เมล็ดพันธุ์สู่การเติบโตสัญลักษณ์ของการลงมือปลูกความหวังในชีวิต Light of Hope อุโมงค์ดอกไม้อัศจรรย์ Bug Eye View โลกในมุมมองของแมลงจุดชมวิวแรกให้รู้สึกเหมือนได้โบยบินอยู่เหนือมวลดอกไม้ในป่าใหญ่ Hope Garden อ้อมกอดของดอกไม้รังนกที่อ่อนโยน ซ้อนล้อมรอบตัวผู้มาเยือน Tree of Hope ต้นไม้แห่งความหวังที่พร้อมจะบอกคุณว่าวันนี้คุณเริ่มใหม่ได้เสมอ Children Dream ปลูกความฝันในวัยเด็ก ดอกไม้ที่โค้งเรียงกันเป็นวาฬยักษ์ สัญลักษณ์แห่งจินตนาการ Blooming Horizon Immersive Room กล่องของขวัญจากพระเจ้า The Power of Flower Show Immersive Motion Mapping ที่มาพร้อมแสงสีเสียงและกลิ่นหอมละมุนของดอกไม้ Immersive Art Room นิทรรศการดิจิทัล สามร้อยหกสิบ องศา ฮารุมิกิเฮาส์คาเฟ่สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นหอมหวานสดชื่นทุกคำ สตรอเบอรี่สายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้พร้อมเสิร์ฟหรือจะซื้อเป็นของฝากกลับบ้านก็ได้ และทุกเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนยังมีกิจกรรม Flower Art and Craft Workshop และโซนชิมชิลเพลินๆกับอาหารและดนตรีในสวนอีกด้วย เปิดให้เข้าชมแล้ววันนี้และให้เข้าชมฟรีถึง สิบสี่ ธันวาคมเท่านั้น จองบัตรได้ที่ ซิปอีเวนต์แนะนำให้จองบัตรล่วงหน้าก่อนนะคะ เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ปิดทุกวันจันทร์เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่ WONDARA อาคารพัฒนานิทัศน์ ภายในสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพจังหวัดระยองค่ะ